รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยค่ะ รายการ Happy Season ฤดูแห่งความสุข
สนับสนุนรายการโดย ไอคอนสยาม ซี พี แรม The Beach Phuket Family Beach Club สไตล์บาหลีแห่งแรก โดยเอรินาราบีชรีสอร์ทภูเก็ต ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารรีจูเน่คอลลาเจน ปตทพลังส่งต่อสู่วันพรุ่งนี้ที่ยั่งยืน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ Happy Season ฤดูแห่งความสุขค่ะ ตอนนี้เป็นไฟพาคุณผู้ชมนะคะ มาอยู่ที่นี่เลยร้านน่ารักมากๆ ชื่อว่าร้านคาเฟ่ลาตมองนะคะ ที่นี่เขาอยู่ที่รัชดาซอยสามแยกห้าค่ะ เครื่องดื่มอร่อยมากๆ อาหารอร่อยมากๆ แถมสำคัญเนี่ยยังมี dessert ด้วยนะคะ มีของหวานที่น่าทานมากๆเลยค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมข่าวแรกในวันนี้นะคะ เป็นไฟจะพาคุณผู้ชมไปที่งาน Iconic Craft Coffee Expo สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ จัดขึ้นที่ไอคอนสยามค่ะ
ช่วง Happy Box สุขแกะกล่อง
ไอคอนสยามแลนด์มาร์คระดับโลกริมแม่น้ำเจ้าพระยาจับมือพันธมิตรภาครัฐและเอกชน กระตุ้นเศรษฐกิจผลักดันธุรกิจกาแฟไทยให้เติบโตไกลสู่ระดับโลก จัดมหกรรมงานกาแฟครั้งยิ่งใหญ่ Iconic Craft Coffee Expo สองพันยี่สิบสี่ มอบประสบการณ์ Iconic Coffee Journey ครบทุกมิติ ผ่าน สาม องค์ประกอบหลัก ได้แก่ Iconic Person พบปะและชวนชิมกาแฟจากฝีมือของบาริสต้าชั้นนำทั้งจากชาวไทยและต่างประเทศที่มีชื่อเสียงระดับโลก Iconic Contest แข่งขันชงกาแฟระดับประเทศเฟ้นหาแชมป์สุดยอดกาแฟแก้วพิเศษสุด และ Iconic Menu รังสรรค์โดย Global Brand Ambassador ของ Barista Attitude คนไทยเพียงหนึ่งเดียว ตอกย้ำจุดยืนไอคอนสยามที่มุ่งเน้นสร้างประสบการณ์เหนือระดับ นำสิ่งที่ดีที่สุดของไทยไปสู่เวทีโลก ผ่านกลยุทธ์ในการสร้างประสบการณ์ครบทุกมิติ เพื่อช่วยขับเคลื่อนวงการกาแฟไทยให้พัฒนาเทียบเท่าสากลและนานาประเทศ ยกระดับประเทศไทยให้กลายเป็นหมุดหมายที่คนรักกาแฟ ทั้งในประเทศและต่างประเทศอยากมาเยือน อีกทั้งยังรวบรวมกิจกรรมที่น่าสนใจเกี่ยวกับกาแฟมาไว้อย่างครบครัน ระหว่างวันที่ สามสิบ สิงหาคมถึง แปด กันยายนนี้ บริเวณเจริญนครฮอลล์ วอล์กเวย์ และทาราฮอลล์ชั้น เอ็ม ไอคอนสยาม รวมถึง Event Space ชั้น เอ็ม ไอ ซี เอส ด้วยค่ะ บริษัท เบนซ์ บี เค เค Group จำกัด ร่วมกับบริษัทธนบุรีพาณิชย์จำกัด สองกลุ่มผู้นำธุรกิจยานยนต์ ห้า ตัวแทนจำหน่าย รถยนต์ Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ ผนึกกำลังจัดรถยนต์ Mercedes-Benz ลงเต็มพื้นที่กว่า หกร้อย ตารางเมตร จัดแสดงรถครบทุก segment มากถึง สิบหก คัน ที่งาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบสี่ สนับสนุนแนวคิดสะดวกสบายของคณะผู้จัดงาน โดยยกโชว์รูมมาที่นี่พร้อมข้อเสนอพิเศษแห่งปี
นะครับงาน Big Motor Sale ในปีนี้เนี่ยนะครับเราในฐานะ dealer ของ Mercedes-Benz ประเทศไทย เราก็เห็นว่าโอกาสในสภาพในสภาพตลาดตอนนี้เนี่ยก็เป็นโอกาสที่ดีที่ทำให้เรามาพบกันนะครับ ไม่ง่ายที่กลุ่ม Benz บี เค เค Group กับกลุ่มธนบุรีพาณิชย์นะครับ ซึ่งก็เป็น dealer ใหญ่ทุกคนก็คงรู้จักอยู่แล้ว ก็เห็นว่านี่เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ร่วมมือกันนะครับช่วยมาการแล้วก็ให้ โปรโมชั่นดีๆนะครับสร้างโอกาสดีๆให้กับผู้บริโภค และโดยเฉพาะลูกค้า Mercedes ครับ
ธนบุรีพาณิชย์ก็เอ่อดียินดีแล้วก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้เอ่อจับมือกับ บี เค เค มาร่วมงานในงาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เพื่อที่จะมาแสดงรถที่มากเอ่อจำนวนถึง สิบหก รุ่นในพื้นที่นี้เพื่อให้ลูกค้าเข้ามาเลือกชมเอ่อแล้วก็ตัดสินใจว่าเอ่อรุ่นไหนเป็นยังไง แล้วนอกจากนี้เรายังมีโปรโมชั่นพิเศษตลอดระยะเวลาเอ่อช่วงงานนะคะ
ผู้ชนะจากทั่วประเทศได้รับมอบรางวัลในงาน Dot Property Thailand Award สองพันยี่สิบสี่ ที่จัดขึ้นที่กรุงเทพมหานคร โดยบริษัทพฤกษาเรียลเอสเตทจำกัดมหาชน คว้ารางวัลอันทรงเกียรติ Developer of the Year สองพันยี่สิบสี่ นอกจากนี้ยังมีการมอบรางวัลทั้งหมด สามสิบแปด รางวัล ให้แก่ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ และเอเจนซี่ที่ชนะการประกวดด้วยค่ะ
สีลมเอจได้รับรางวัล Best Urban Lifestyle นะครับจาก Dot Property Award เราเชื่อมั่นว่าเราจะพัฒนาโครงการนะครับให้ตอบสนองความต้องการของลูกค้านะครับกับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่นะครับและที่สำคัญก็จะตอบเจตนารมณ์ของบริษัทในการสร้างสรรค์พื้นที่สร้างประสบการณ์ที่ดีคงอยู่ ขอบคุณครับ
วันนี้นะครับเราได้รับรางวัลถึง สอง รางวัลนะครับ รางวัลแรกก็คือ Best Housing Development นะครับ แล้วก็อีกรางวัลหนึ่งก็คือ Developer of the Year ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับเรารู้สึกภาคภูมิใจมาก แล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับ แล้วก็ทางทีมงานเนี่ยก็รู้สึกขอบคุณนะครับ ก็จะนำรางวัลอันทรงเกียรติเนี่ยไปต่อยอดนะครับในการพัฒนาสินค้าพัฒนาบริการนะครับให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป
Uh, we're back for another Dot Property Thailand Awards. Uh, this year is bigger, it's bigger than ever. We're celebrating all of the projects across Thailand that we're naming as the best and recommending to, to all of our users across the Dot Property platform. Uh, it's our highlight of the year. It's welcoming all of the developers from across Thailand. We've got Bangkok, Pattaya, Hua Hin, Khao Yai, uh, Chiang Mai, and Koh Samui represented here today.
บี โอ ไอ ผสานความร่วมมือสมาคมส่งเสริมการรับช่วงการผลิตไทย ไทยซับคอน และอินฟอร์มามาร์เก็ตประเทศไทย เดินหน้าจัดงานมีราและซับคอนไทยแลนด์ The East สองพันยี่สิบสี่ เสริมแกร่งผู้ประกอบการในพื้นที่ภาคตะวันออก วางเป้าขนทัพโซลูชันการผลิตขั้นสูง คาดว่าสร้างมูลค่าการเชื่อมโยงธุรกิจกว่า สามพัน ล้านบาท
วันนี้ต้องเรียนว่า ซับคอน The East เนี่ยเราก็ขยายนะครับพื้นที่ให้ครอบคลุมทั้ง เจ็ด จังหวัดในภาคตะวันออกนะครับเพื่อจะสะท้อนสิ่งที่เกิดขึ้นในภาคตะวันออก คือมีการลงทุนเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก แล้วก็ตั้งใจที่อยากจะยกระดับนะครับ ภาคการผลิตในภาคตะวันออกนะครับเพื่อที่จะต่อยอดจากงานซับคอนไทยแลนด์เนี่ยให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางในการผลิต แล้วก็จัดซื้อชิ้นส่วนในภูมิภาคอาเซียนครับ
สำหรับ สมาคมส่งเสริมการรับช่วงการผลิตไทยหรือไทยซับคอนเนี่ย เราก็จะนำเอาผู้ประกอบการที่เป็นสมาชิกของเราเนี่ยไปร่วมออกงานนี้นะเพื่อแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของบริษัทไทยนะฮะว่าเป็นผู้ที่ผลิตชิ้นส่วนอุตสาหกรรมชั้นแนวหน้าอยู่เหมือนกันนะฮะ
กิจกรรมต่างๆนะครับที่ร่วมผลักดันสนับสนุนผู้ประกอบการนะครับหรือผู้ประกอบการที่อยู่ในอุตสาหกรรมรับช่วงการผลิตนะครับก็จะเกิดขึ้นมาภายในงาน งานที่เกิดขึ้นมานะครับจะจัดขึ้นวันที่ สี่ ถึงวันที่ หก นะครับกันยายนนะครับที่สวนนงนุชพัทยานะครับก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะมาร่วมในงานนี้นะครับช่วยกัน มองในงานนี้ในการเสริมความรู้ในการมองแสวงหาเทคโนโลยีและท้ายที่สุดในการมองไปถึงการมี partner ที่เกิดขึ้นมาในงานนะครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะและนี่คือสาระดีๆค่ะที่เป็นไฟนำมาฝากกันนะคะช่วงหน้ายังคงมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากกันอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะพักครู่เดียวค่ะ
สนับสนุนรายการโดยไอคอนสยาม ซี พี RAM The Beach Phuket Family Beach Club สไตล์บาหลีแห่งแรก โดยเอรินาราบีชรีสอร์ทภูเก็ต ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารรีจูเน่คอลลาเจน ปตทพลังส่งต่อสู่วันพรุ่งนี้ที่ยั่งยืน
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ Happy Season ฤดูแห่งความสุขนะคะเป็นไฟยังอยู่ที่ร้านเดอะพัตมองค่ะที่นี่คุณผู้ชมใครที่แบบชอบ feel เจ้าหญิงเจ้าหญิงหวานๆน่ารักใสๆนะคะมากันได้เลยมีทั้งหมดสามชั้นค่ะบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะเอาละค่ะช่วงที่สองในวันนี้นะคะเป็นไฟมีเรื่องราวที่น่าสนใจที่ไม่อยากให้พลาดเลยแต่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรไปติดตามพร้อมกันได้เลยค่ะ
ช่วง Happy Rewards สุข Reward
พื้นที่ภาคตะวันออกเป็นจุดยุทธศาสตร์ของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ดึงดูดการลงทุนเข้าสู่ อี อี ซี มีโรงงานทั้งไทยและต่างชาติ ใช้บริการระบบแพทย์จากสมิติเวชถึง สองร้อยแปดสิบ แห่ง ช่วยลดค่าใช้จ่ายทางสาธารณสุข ส่งผลดีต่อการพัฒนาเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศค่ะ
ก็จริงๆโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการเพื่อชุมชนและเพื่อประเทศชาติจริงๆ ถ้าเราคิดว่าโรงพยาบาลบนฟ้าและบนดินแล้วก็โบยบินนะฮะรวมเป็นหนึ่งเดียวนะครับแล้วนำไปขยายผลไม่ว่าจะเป็นเอกชนอื่นหรือโรงพยาบาลรัฐบาลอื่นเนี่ยนะ คิดดูว่าเราไม่จำเป็นจะต้องมีหมอเยอะถูกไหมครับแล้วเราก็เราก็ค่าใช้จ่ายต่างๆจะลดลงแล้วแล้วเมื่อไหร่เนี่ยเขาเรียก healthcare cost มันลดลงปุ๊บเนี่ยนะฮะทุกคนก็จะแข็งแรงนะฮะตัวนี้ผมว่าเป็นเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด เพราะว่ามันเป็นลักษณะของการที่สร้างคุณค่าและในนี้เนี่ยจะเห็นว่าในไม่ว่าบนฟ้าบนดินโบยบินข้างในจะแฝงคำว่าเราไม่อยากให้ใครป่วย
เป็นเกียรติที่ได้มาร่วมในการเปิด กิจกรรมโครงการดีๆของโรงพยาบาลสมิติเวชนะครับซึ่งมี สามแนวทางก็คือเรื่อง ทางบนฟ้าคือบริการทางผ่านทางระบบเทเลนะครับบนดินก็คือการพัฒนาระบบการฐาน ที่โรงพยาบาลเองแล้วก็โบยบินก็คือการพัฒนาระบบไปเยี่ยมผู้ป่วยที่บ้านนะครับซึ่งทั้งสามแนวทางนี้เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์สำหรับพี่น้องชาวจังหวัดชลบุรีแล้วก็คิดว่าระบบนี้ก็จะเป็นการพัฒนาให้พี่น้องประชาชน มีสุขภาพที่ดีแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคุณหมอท่านบอกว่า ไม่ต้องป่วยจะดีกว่านะฮะ
บริษัทโนโวนอร์ดิสฟาร์มาประเทศไทยจำกัด ซึ่งมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่เมืองโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์ก ได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล เพื่อส่งเสริมความร่วมมือในการศึกษาวิจัยยารักษาโรคเบาหวาน และโรคเรื้อรังร้ายแรงอื่นๆ
สิ่งที่เราอยากจะทำการวิจัยนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญต่อสุขภาพของคนบนโลกใบนี้ครับ และแน่นอนเราต้องมีนักวิจัยต้องมีอาจารย์ที่มีองค์ความรู้แล้วก็มีทักษะในการทำวิจัย มีเทคโนโลยี มีเครื่องไม้เครื่องมือ มีระบบต่างๆ ที่สำคัญที่สุดคือต้องมีพันธมิตรที่เป็นคนที่มีความตั้งใจแบบเดียวกัน เช่น Novo Nordisk Pharma ประเทศไทย ซึ่งท่านมีความเชี่ยวชาญทางด้านการคิดค้นประดิษฐ์ยาใหม่ๆ มากมายครับ สิ่งเหล่านี้ครับเป็นปัจจัยที่สำคัญที่จะทำให้เราสามารถไปรักษาคนไข้ต่อไปในอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
Something that is absolutely imperative for research and development. And I think when it comes to research that we conduct together with you in Thailand, we can learn so many things from each other. So it's about capabilities, it's about exchanging ideas, and it's, it's about advancing really innovation together.
บุรีรัมย์ร่วมกับ ไอคอนคราฟต์ จัดนิทรรศการ Thai Textile Heroes สองพันยี่สิบสี่ Episode ทรี Colors of บุรีรัมย์ งานผ้าไทยที่เปิดประตูอาณาจักรเส้นทางสายไหมของจังหวัดบุรีรัมย์ ด้วยการนำเสนอนิทรรศการรูปแบบทันสมัย ชูหัตถศิลป์พื้นถิ่นสู่ไฮแฟชั่นสุดอลังการ ให้ได้สัมผัสกับภูมิปัญญา วัฒนธรรมและความเป็นไทยผ่านผลิตภัณฑ์ผ้าทอนานาชนิด และงานหัตถกรรมต่างๆ โดยการออกแบบและสรรสร้างโดยชาวบุรีรัมย์ทุกชิ้น ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบสอง กันยายนนี้ ณ ไอคอนคราฟต์ ชั้น สี่ ไอคอนสยาม โดยงาน Colors of บุรีรัมย์เป็นการจัดนิทรรศการเพื่อสร้างโอกาสให้ชาวบุรีรัมย์ได้แสดงผลงานผลิตภัณฑ์ผ้าไทย และงานหัตถกรรมภูมิปัญญาชุมชน ให้ประชาชนในวงกว้างได้รับรู้และชื่นชม ซึ่งภายในงานได้จัดแสดงเส้นทางการพัฒนากระบวนการทอผ้าของชุมชนต่างๆในบุรีรัมย์ที่มาพร้อมกับการจัดแสดงผลิตภัณฑ์ผ้าไหมผ้าทอรวมถึงงานฝีมือนานาชนิด ซึ่งยังมีผลิตภัณฑ์ต่างๆที่น่าสนใจวางจำหน่ายภายในงานให้ผู้ที่สนใจได้ซื้อหาอีกด้วยค่ะ และเป็นครั้งแรกกับเทศกาลอาร์ตทอยไทยอาร์ตทอยเฟสสยามเด็กเล่น โดยการสนับสนุนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท ไอคอนสยามแลนด์มาร์คระดับโลกริมแม่น้ำเจ้าพระยาและพันธมิตร ที่รวบรวมศิลปินไทยรุ่นใหม่และสตูดิโออาร์ตทอยไทย มาแสดงศักยภาพด้วยการนำเสนออาร์ตทอยที่เล่าเรื่องเมืองไทยในแง่มุมที่หลากหลาย รวมทั้งสินค้าหมวดซอฟต์พาวเวอร์ พร้อมชวนกันออกเดินทางท่องเที่ยวด้วยอาร์ตทอยคอลเลกชันพิเศษอาร์ตทอยสัตว์วิเศษเป็นตัวแทนจาก ห้า ภูมิภาค และสัตว์วิเศษตัว secret ที่ทำหน้าที่เป็นไกด์ทัวร์นำเที่ยวประจำท้องถิ่น ซึ่งในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมา จะเห็นได้ว่ากระแสอาร์ตทอยกำลังมาแรงมากๆในประเทศไทย มีศิลปินอาร์ตทอยรุ่นใหม่จำนวนมากเกิดขึ้น ดังนั้นนอกจากจะเป็นเทศกาลงานอาร์ตทอยในประเทศไทยที่ชวนกันมาเล่าเรื่องเมืองไทยโดยเฉพาะแล้ว การจัดงานในครั้งนี้ยังถือว่าเป็นการสนับสนุนส่งเสริมศิลปินไทยที่มีศักยภาพ ได้มีพื้นที่แสดงผลงานสู่สายตาสาธารณชน ได้อย่างกว้างขวาง อีกทั้งยังเป็นการยกระดับผลงานด้านศิลปะของศิลปินไทย ให้สามารถต่อยอดไปสู่เวทีระดับโลกได้ค่ะ สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดยะลาร่วมกับกลุ่มงานบริหารยุทธศาสตร์กลุ่มจังหวัดภายใต้ชายแดน และองค์การบริหารส่วนตำบลไอเยเวงจังหวัดยะลา จากกิจกรรมเปิดประตูสู่ป่าฮาลาบาลา แฟมทริป ล่องเรือส่องสัตว์สัมผัสธรรมชาติกลางผืนน้ำ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงนิเวศในป่าฮาลาบาลา ให้เติบโตอย่างยั่งยืน
ขออนุญาตกราบเรียนว่า โครงการ เปิดประตูสู่ป่าฮาลาบาลาครับที่มาที่ไปก็คือจังหวัดยะลาของเราครับมีความสวยงามทาง ธรรมชาติ อุดมสมบูรณ์ครับ แล้วก็เรามีแหล่งท่องเที่ยวหลักก็คือที่อำเภอเบตงทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านอำพลพงษ์สุวรรณก็มีนโยบายที่จะ กระจายนักท่องเที่ยวจากอำเภอเบตงครับไปยัง พื้นที่อื่น นะครับให้เกิดการกระจายรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนได้เกิด การสร้างงานจึงเกิดโครงการนี้ขึ้นมานะครับ
จริงแล้วทั้งอำเภอธารโตกับอำเภอเบตงก็คล้ายๆว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้อง เมื่อกี้ผมได้มีโอกาสได้นั่งคุยเขาว่าซื้อมาประมาณสามสิบปีแล้ว วันนี้ก็ได้มีโอกาส ในเมื่อทำเป็นโอกาสที่ทางรัฐบาลหรือว่าเป็นด้วยดวงอะไรก็แล้วแต่ อำเภอธารโตกับเบตงเนี่ยปัจจุบันนี้ก็ถือว่าระดับโลกเขารู้จักกันในเรื่องการท่องเที่ยวครับเพราะฉะนั้นขอให้ความมั่นใจครั้งหนึ่งว่าในเรื่อง ความปลอดภัยนี่มั่นใจครับปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สนับสนุนรายการโดยไอคอนสยาม ซี พี แรม The Beach Phuket Family Beach Club สไตล์บาหลีแห่งแรก โดยเอรินาราบีชรีสอร์ทภูเก็ต ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารรีจูเน่คอลลาเจน ปตทพลังส่งต่อสู่วันพรุ่งนี้ที่ยั่งยืน
กลับเข้าสู่รายการ Happy Season ฤดูแห่งความสุขนะคะคุณผู้ชมและนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งค่ะของร้าน La p a t e Mong นะคะอยู่ที่รัชดาซอยสามแยกห้าค่ะมากันได้ข่าวสารในช่วงนี้มีอะไรให้อัปเดตแล้วก็ติดตามกันบ้างไปติดตามพร้อมกันได้เลยค่ะ
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ร่วมกับมูลนิธิเพื่อการวิจัยและพัฒนาอย่างยั่งยืน บริษัทสิทธิบัตรไทยจำกัด และบริษัท แอคทีฟ ยี่สิบแปด จำกัด มีพิธีลงนามสัญญาอนุญาตให้ใช้สิทธิ์ในทรัพย์สินทางปัญญาของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ที่ทีมคณะผู้วิจัยได้นำมาพัฒนาและสร้างนวัตกรรมผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ซีแคน พลัส ซี บี ดี ออกสู่ตลาด
ซึ่งวันนี้ก็เป็น จุดเริ่มต้นเล็กๆที่ดีของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับที่สิทธิบัตรของท่านอาจารย์ชิราวุธในวันนี้ก็ได้รับการยอมรับ แล้วก็ได้รับการลงนามอนุญาตในการใช้สิทธิบัตรซึ่งอันนี้ผมคิดว่าก็จะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับนักวิจัยท่านอื่นๆนะครับ
อันนี้เป็นประโยชน์ต่อประชาชนเป็นอย่างยิ่งนะครับ เป็นประโยชน์ต่อนานาชาติด้วย ว่าเป็นอาจจะเป็นผลงานที่ทาง ทางหน่วยงานอื่นหรือทางชาติอื่นเนี่ยยังไม่เห็นความสำคัญตรงนี้เลยก็ก็ยินดีที่จะ ดำเนินการต่อในเรื่องนี้ให้ มีมีความมีประโยชน์กับสาธารณชนได้อย่างเต็มที่นะครับ
ต้องบอกว่าแผนต่อยอดจากงานวิจัยนี้คือเอ่อเราได้รับทุนสนับสนุนเพิ่มเติมนะครับจาก มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับที่จะให้ ทำยังไงก็ได้ให้งานวิจัยเนี่ยครับ เข้าสู่ สังคมนะครับรับใช้ประชาชนได้ได้มากยิ่งขึ้น
ก็อันเนี้ยถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีค่ะที่จะทำให้กระตุ้นในส่วนของเศรษฐกิจแล้วก็วงการอาหารเสริมบ้านเราให้ เขาเรียกว่าไม่แพ้ชาติใดในโลกเหมือนอย่างที่เราไปไปแข่งขันมาแล้วได้ได้เหรียญทองกลับมาค่ะ
คิงเจนสร้างความสำเร็จครั้งสำคัญในอุตสาหกรรมยานยนต์ร่วมทุนเชอรี่ค่ายรถยักษ์ใหญ่ของจีน ปักหมุดตั้งโรงงานผลิตรถยนต์แห่งใหม่ในไทย แบรนด์อโมดาและเจคูมูลค่าลงทุนกว่า ห้าพัน ล้านบาท กำลังการผลิตเฟสแรก ห้าหมื่น คันต่อปี และภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จะขยายเป็น แปดหมื่น คันต่อปี
ขออนุญาตเรียนแจ้งอย่างนี้นะคะ ขออนุญาตแบ่งเป็นสองส่วนค่ะ ในส่วนของโรงงานผลิตนะคะ จะเห็นได้ว่า King Gen ถือหุ้นอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนที่เป็นเชอรี่เนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วอีกส่วนหนึ่งจะเป็นในส่วนของการจัดจำหน่าย ในส่วนนี้เองเนี่ยจริงๆ King Gen ถือหุ้นอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วในส่วนของ Chery เนี่ยจะเป็นหุ้นทั้งหมดค่ะ ว่าเรียนเป็นสองส่วนนะคะ ในส่วนของตัว Fixed Cost อัตราค่าจ้างขั้นต่ำของประเทศไทยอ่ะมีการเติบโตขึ้นก็จริงนะคะ แต่ด้วยเทคโนโลยีของ Chery เขาใช้นวัตกรรมในการสร้างเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ได้ใช้จำนวนคนที่เกินจาก cost ที่เราคุยกันไว้นะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งในส่วนของการสนับสนุนจากทางรัฐบาลนะคะ ส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยในเรื่องของการควบคุม cost ของบริษัทได้ดีมากค่ะ
Uh, I, I'm from uh, Chery headquarters. Also, I'm very happy to work with with uh, K G M, our partners in Thailand. So, uh, from my side, from headquarters side, we will give the best best products to Thailand market.
นูเมโรไทยแลนด์สื่อลิขสิทธิ์จากประเทศฝรั่งเศส ร่วมกับพิพิธภัณฑ์ศิลปะไทยร่วมสมัย เอ็ม พี Group ประเทศไทย และมูลนิธิไทยเศรษฐ์จัดงานการกุศลศิลปะและดนตรี นูเมโรไทยแลนด์ twelve Anniversary Music at the Museum รายได้จากการจัดงานและการประมูลภาพวาดจากฝีมือของผู้ป่วยพาร์กินสัน มอบให้โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยพาร์กินสัน
ในโอกาสที่เราครบรอบ สิบสอง ปีการทำงานในประเทศไทย ก็เลยมีความคิดว่า Numero Thailand เนี่ยจะมีการทำงานที่เกี่ยวข้องกับศิลปะมากเลยค่ะในเรื่องของไลฟ์สไตล์ต่างๆ เพราะว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยเรื่องของศิลปะเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ เราก็เลยได้มีการปรึกษากับคุณคิดเบญจรงคกุล ทีนี้เราก็เลยคิดว่าเราจะจัดงานร่วมกัน เนื่องจาก MOCA Bangkok เนี่ยก็ทำงานครบ สิบสอง ปีเช่นกันค่ะ เราก็เลยได้ปรึกษากับ เอ็ม บี Group Thailand ซึ่งเป็น partner หนึ่งในการทำงานมาหลายงานแล้วนะคะ เราก็เลยร่วมกัน สาม สถาบัน MOCA Bangkok Numero Thailand และ เอ็ม พี Group Thailand ที่จะช่วยจัดงานเพื่อที่จะหารายได้เพื่อช่วยผู้ป่วยพาร์กินสัน ซึ่งเป็นผู้ป่วยที่ต้องการการดูแลมากนะคะ
ค่ะก็รู้สึกยินดีมากเลยนะคะวันนี้ที่ได้มาร่วมงานกับ Numero แล้วก็ได้มามีส่วนร่วมในการจัดงานการกุศลเพื่อผู้ป่วยพาร์กินสันในครั้งนี้ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับ Numero Thailand นะคะสื่อลิขสิทธิ์จากฝรั่งเศสนะคะที่ครบรอบ สิบสอง ปีในปีนี้ก็ขอให้ Numero อยู่คู่กับคนไทยไปนานๆค่ะ
มอนดามิน น้ำยาบ้วนปากอันดับหนึ่งจากประเทศญี่ปุ่น เปิดตัวพรีเซนเตอร์คู่แรกของโลก ซีพฤกษ์และนุนิวชวรินทร์ส่งน้ำยาบ้วนปากทั้ง แปด สูตรให้ฟินทั้งคน ฟินทั้งปาก พร้อมเจาะกลยุทธ์ influencer marketing ควบคู่ไปกับการทำ fandom marketing สร้างการรับรู้และการมีส่วนร่วมอันทรงพลัง
あのモンダミンというですね、えー、日本で有名な洗口液ですね、マウスウォッシュ、えー、こちらのイベントをさせていただくにあたって、今回あのシーノニューさんというあの方を使ってですね、えー、イベントさせていただきます。あのシーノニューさんを使ったのは、えっと、去年ですね、あのうちの方がイベントを、小さなイベントをやってまして、その時にですね、あのシーノニューさんのですね、爽やかな部分だったり、あの我々とマッチするであろうというその優しさだったりがですね、商品のモンダミンというイメージと合致するので、えー、彼らを使わせていただこうということになりました。
ผมว่ามันเป็นสิ่งที่แบบ ทุกคนน่าจะใช้กันอยู่แล้วด้วยครับสำหรับบางคนอาจจะคิดว่าแปรงฟันอย่างเดียวเพียงพอแล้วแต่ผมว่าไม่ครับผมรู้สึกว่าแปรงฟันมันสะอาดก็จริงแต่ว่ามันไม่ทั่วถึงขนาดนั้นไม่ทั่วถึงเท่าเวลาเราบ้วนปากแล้วน้ำแทรกซึมเข้าไปตามจุดนู้นจุดนี้จุดต่างๆในซอกในร่องฟัน
มันสะดวกด้วยครับเราไม่ต้องพกแปรงฟันยาสีฟันอะไรเงี้ยเราก็พกน้ำยาบ้วนปากมีทั้งแบบขวดเล็กขวดใหญ่ครับผมแล้วก็เรารู้สึกว่าเวลาที่บ้วนปากเรารู้สึกสดชื่นด้วยครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือเรารู้สึกว่าไม่ไม่ไม่แสบปากอันนี้แบบว่าบ้วนก็เป็นสูตรอ่อนโยนไม่แสบปาก
คุณผู้ชมคะและนี่คือสาระที่สำคัญที่เป็นไฟนำมาอัปเดตกันตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้นะคะเป็นไฟมีคำศัพท์ภาษาจีนมาฝากคำศัพท์ภาษาจีนในวันนี้มีแค่สองพยางค์ง่ายมากๆรับรองว่าได้ใช้แน่นอนคำว่าขนมปังในภาษาจีนพูดแบบนี้ค่ะเมี่ยนเปาอีกครั้งหนึ่งนะคะเมี่ยน เปานี่ง่ายมากๆเลยได้คำศัพท์ภาษาจีนกันมาเยอะแล้วนะคะอย่าลืมนำไปใช้กันด้วยนะเดี๋ยวลืมค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่ในการถ่ายทำร้านละพาจุมองค่ะอยู่ที่รัชดาซอยสามแยกห้าและที่สำคัญเลยต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการ Rejuve Collagen ค่ะวันนี้เพชรไฟลาไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ Happy Season ฤดูความสุขค่ะ